มันออกมาเป็นข่าวค่ะเป็นข่าวทางทีวี พอออกมาเป็นข่าวทีนี้คนก็ฮือฮากันใหญ่เลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แม่เพ็ญก็กำลังจะไปหาคุณตาอีกแล้วค่ะ ความจริงนี่ก็เย็นแล้วแม่เพ็ญก็ได้ รีดผ้าให้คุณลุงค่ะรีดเสื้อเชิ้ต เพราะว่าแกใส่แต่เสื้อเชิ้ตไปทำงานค่ะเพื่อนๆอยู่บ้านก็ใส่เสื้อเชิ้ต ไปทำงานก็ใส่เสื้อเชิ้ต งานรีดมาเยอะค่ะเพื่อนๆเพราะว่าถ้าเป็นเสื้อเชิ้ต มันก็จะต้องรีดทุกตัวแหละค่ะเพื่อนๆแม่เพ็ญก็กำลังจะเดินผ่าน ที่จอดรถด้านล่างเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นร้านขายของค่ะเพื่อนๆอยู่ด้านล่างที่แม่เพ็ญอยู่เองสะดวกสบายมากเลยค่ะ ส่วนมากคนที่อยู่ที่นี่เขาจะซื้ออาหารที่นี่ค่ะเพื่อนๆแล้วก็เป็นร้านอาหารที่ใหญ่ดูดีมากเลยค่ะ แล้วราคาก็ไม่แพง แม่เพ็ญก็จะไปซื้อ ของให้คุณตาตามเดิมค่ะเพื่อนๆ จะไปซื้อผลไม้ซื้อหนังสือพิมพ์ ถึงร้านแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ก็เป็นร้านอาหาร ของชาวนอร์เวย์ ก็ไม่ต่างกันกับอาหารต่างชาติเท่าไหร่ค่ะเพื่อนๆ เขามีแผนกผักต่างชาติด้วยค่ะ สำหรับคนที่สนใจอาหารต่างชาติเขาก็มีให้ค่ะ แต่แม่เพ็ญจะมาซื้อบางสิ่งบางอย่างให้คุณตาแผนกนี้ค่ะ แผนกของอาหารนอร์เวย์แล้วแม่เพ็ญรู้ว่าจะซื้ออะไร เพราะว่าคุณตาได้สั่งมาค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆเจอแล้วค่ะ แกจะเอา2ถุงค่ะ จะเดินไปเอาอีกอย่างหนึ่งค่ะ ซื้อแล้วค่ะเพื่อนๆเป็นอาหาร2ซอง ทำตอนไหนก็ได้แล้วก็ซื้อนมด้วยค่ะเพื่อนๆซื้อนมแล้วก็หนังสือพิมพ์ค่ะแกขาดไม่ได้เลยค่ะหนังสือพิมพ์ ไปค่ะ หิมะตกหนักค่ะเพื่อนๆวันนี้หิมะตกทั้งวันเลยค่ะ แม่เพ็ญก็ อยู่บ้านทำนั่นทำนี่ทีนี้ นึกถึงคุณลุง คุณตานะคะนึกถึงคุณตาตลอดว่าจะอยู่ยังไงมองหิมะอยู่ค่ะเพื่อนๆว่าโอ้หิมะ ตกเยอะตกทั้งวันขนาดนี้ คุณตาคงออกมาข้างนอกไม่ได้แน่ๆเลย แม่เพ็ญก็เลยโทรไปหาค่ะ โทรไปหาแล้วแกบอกว่าแกหอบมากแกเหนื่อยมากคุณตาก็เลยถามว่าเธอจะออกมาข้างนอกเหรอหรือว่าอยู่ข้างนอกแล้วแม่เพ็ญบอกว่าอยากจะออกมาข้างนอก แต่ยังไม่ได้ออก แล้วคุณตาแกเกรงใจแม่เพ็ญมากค่ะคุณตาถามว่า เธอจะออกข้างนอกเหรอถ้าเธอจะออกข้างนอกก็ซื้อหนังสือพิมพ์มาให้ฉันหน่อย แม่เพ็ญบอกว่า แม่เพ็ญน่ะจะออกข้างนอกแต่ยังไม่ได้ออกเลยถึงไม่ได้ออกก็บอกได้ <laughs> แม่เพ็ญออกไปข้างนอกได้แต่คุณตาออกข้างนอกไม่ได้ แม่เพ็ญก็บอกแกอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> มันเป็นการดีที่แม่เพ็ญจะออกมาข้างนอกบ้าง คุณตาก็เลยบอกว่า โอเคงั้นก็ซื้อหนังสือพิมพ์แล้วก็ซื้ออาหารที่เป็นซองให้ฉันหน่อยแล้วก็ นมกล่องหนึ่งแม่เพ็ญก็เลยได้ออกมาข้างนอกค่ะเพื่อนๆออกหลายรอบแล้วมันออกสักที เพราะว่าออกมาข้างนอกแล้วอากาศมันปลอดโปร่ง บรรยากาศดีแล้วมัน ทำให้จิตใจโล่งสมองโล่งเลยค่ะเพื่อนๆ อยู่แต่บ้านความจริงแม่เพ็ญน่ะจะออกกำลังกายค่ะคิดว่าจะต้องออกกำลังกายตอนเช้า แต่ไม่ได้ออกเพราะว่าเสื้อผ้าเยอะ แม่เพ็ญก็รีดไปครึ่งหนึ่งเองค่ะเพื่อนๆ ก็เหลือเลยครึ่ง ซักตากเอาไว้ <laughs> ยังไม่แห้งค่ะเพื่อนๆ นะคะแม่เพ็ญก็เลยออกมา ชมบรรยากาศข้างนอกสักหน่อยแม่เพ็ญก็อยู่กับ คุณตานี้แหละค่ะ สงสารคนแก่ เพราะว่า คนเราวันหนึ่งจะต้องแก่ ทำบุญทำกุศลไปเผื่อคิวของเราต้องการความช่วยเหลือก็ อาจจะมี บุญหรือว่าเป็นบุญจัดสรร ให้เราได้รับความช่วยเหลือด้วยค่ะเพื่อนๆ แต่ความจริงเขาบอกว่าทำดีอย่าหวังผล ทำดีด้วยใจ แล้วความดีนั้นมันก็จะ กลับมาหาเราเองค่ะเพื่อนๆ แต่ความจริงการไม่หวังผล มันก็ มีมั่งไม่มีมั่งนะครับเพื่อนๆถึง ทำด้วยใจก็ตาม แม่เพ็ญพูดถึงคนแก่แล้วนึกถึง EP ที่ 28 ที่แม่เพ็ญเคย เอ่ยถึงเรื่องคนแก่ที่คนแก่ กินอาหารแมวเพื่อประทังชีวิตนะคะเพื่อน อันนี้มันเป็นข่าวดังมากเลย เรื่องมันเคยเกิดขึ้นแล้วมันไม่ใช่เกิดขึ้นเดี๋ยวนี้ค่ะเพื่อนๆมันออกมาเป็นข่าวค่ะเป็นข่าวทางทีวี พอออกมาเป็นข่าวทีนี้คนก็ฮือฮากันใหญ่เลยหนังสือพิมพ์อะไรเขาก็เขียนเรื่องนี้ค่ะเพื่อน เรื่องมันเคยเกิดมา มันไม่ใช่เดี๋ยวนี้แต่ว่าคนแก่คนนั้นน่ะ เขาได้รับความช่วยเหลือหลังจากข่าว มันออกมานะคะเพื่อนๆก็มี FC คนหนึ่งเม้นมาเหมือนกันค่ะเขาเม้นได้ดีมากเลยมันเป็นเรื่องจริงค่ะคนแก่บางคนเขาดื้อ เขาไม่ไปเขาอาจจะมีเหตุผลของเขาอะค่ะเพื่อนๆ แล้วอีกอย่างนึงคนแก่ แก่ไปแล้วมันอยู่คนเดียวไม่ได้หรอกค่ะเพื่อนๆหลงหลงลืมลืม เดี๋ยวแม่เพ็ญจะเล่าสถานการณ์เรื่องหนึ่งก็เรื่องคนแก่นี้แหละค่ะเพื่อน แต่ว่าวันนี้แม่เพ็ญก็ มาแก้เฉยๆเพียงแต่ว่า EP ที่ 21 นั้นแม่เพ็ญเล่าถึงสถานการณ์ที่เคยเกิดขึ้นนะคะเพื่อนๆเรื่องมันผ่านไปแล้วแล้วก็คนแก่ได้รับความช่วยเหลือเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวแม่เพ็ญจะเข้าไปหาคุณตาเลยค่ะ ไปค่ะเพื่อนๆเอาขยะไปให้ เอาขยะไปทิ้งให้คุณตาด้วยค่ะ <laughs> ถุงขยะ เอาหนังสือพิมพ์มาฝากอยู่ใกล้ๆนิดเดียวเอง แล้วบริการคนแก่ค่ะเพื่อนๆอย่างที่ว่าค่ะ แล้วแม่เพ็ญก็จะออกไปทางหลังบ้านถังขยะอยู่หลังบ้านหิมะเยอะสวยตกทุกวันเลย อุ้ย หิมะสวยแม่เพ็ญชอบค่ะเพื่อนๆแสงสว่าง คนก็กลัวหิมะกัน เดี๋ยวแม่เพ็ญถ่ายให้ดูค่ะ นี่ค่ะ เขากลัวหิมะอันนี้เขาโกยเป็นทางเดินให้คนเดิน ถ้ามันลื่นเขาก็จะเอาหินมาโรยค่ะ โกยหิมะออกจากหน้าบ้าน ส่วนตรงไหนที่มันไม่มีหิมะมาละลายอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆเขาเรียกว่ามันเป็นสายไฟอยู่ข้างล่างทำความอุ่นนะคะ ดูหิมะสิคะเพื่อนๆ หิมะตกตกหยุดหยุดค่ะ อยู่ๆก็ไปอยู่ๆก็มา เอาแต่ใจตัวเอง พูดถึงหิมะค่ะหิมะเอาแต่ใจตัวเองอยู่ๆก็ไปอยู่ๆก็มาค่ะ วันนี้ก็ตกทั้งวันแต่เพียงแต่ว่ามันตกไปปล่อยค่ะ ถ้าเกิดว่าตกหนักๆนี้ท่วมแน่นอนเลยตก ทั้งวันอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนมันจะมีบางช่วงค่ะที่ตกหนัก แม่เพ็ญก็ไปหาคุณตามาแล้ว แกจะเอาตังค์ให้ บอกไม่เอาหรอกเพราะว่าให้ตังค์ทุกครั้งมันก็ไม่ไหว ครั้งที่แล้วแม่เพ็ญมาหาคุณตานะคะคุณตาโทรบอกว่าให้มาดูข้าวของให้หน่อยเพราะว่า ทาง ราชการทางการนะคะเขาจะส่งคนมาทำความสะอาดให้คุณตา แล้วคุณตาเขาเรียกให้แม่เพ็ญไปดูว่าขาดหรืออะไรบ้าง ม็อบ หรือว่าผ้าหรือว่า น้ำยาล้างอะไรต่ออะไรแม่เพ็ญก็ไปดูค่ะแม่เพ็ญบอกว่า มันมีครบ เพียงแต่ว่าถ้ามันเหลือน้อยก็เดี๋ยวเขาก็บอกเองค่ะว่าจะให้ซื้อ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแกก็บอกให้จัดตู้จัดอะไรให้หน่อยแม่เพ็ญก็จัดค่ะ จัดทำความสะอาดเพราะว่าในตู้มันอิเล็กเคขะเนาะไม่ได้จัดมานาน แกบอกว่าคนใหม่มานี้ ครั้งแรกอยากจะให้เขามีความจำที่ดีว่าฉันมีระเบียบ ถ้าเกิดว่าเขาเห็นคุณตามีนั่นนี่อิเล็กเคขะไม่เข้าที่เข้าทางเดี๋ยวเขาจะไม่ใส่ใจทำความสะอาดให้อ่ะค่ะคุณตาแม่เพ็ญก็เข้าใจคุณตาแม่เพ็ญก็เลยจัดตู้นิดหน่อยค่ะไม่เยอะใช้เวลานิดเดียว เสร็จแล้วแกก็เลี้ยงกาแฟค่ะ <laughs> เลี้ยงกาแฟเลี้ยงเค้กเหมือนอย่างที่เคยเลี้ยงนะคะแกพอใจมาก และให้แม่เพ็ญมาก็ เท่ากับค่าแรงที่แม่เพ็ญไปทำความสะอาดเลยค่ะแม่เพ็ญบอกไม่เอาบอกไม่เอาไม่ได้ไม่เอาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อะไรเงี้ย แกก็ภูมิใจ <laughs> แม่เพ็ญก็เลยเอาเท่ากับ นั่นนะคะเพื่อนๆเพราะว่าแกบังคับบอกว่ายังไงก็ต้องเอา ทีนี้วันนี้แกก็ให้ แต่ว่าแม่เพ็ญไม่เอาค่ะ <laughs> ก็แม่เพ็ญซื้อมา แล้วเอาไปให้ที่หน้าประตูเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็เอาขยะลงมาทิ้ง <laughs> แม่เพ็ญอยู่กับ คนเฒ่าคนแก่ ก็ไม่รู้ว่าแกจะอยู่นานเท่าไหร่เพราะว่าแกเหนื่อยค่ะ แกบอกว่าแกหอบมาก เมื่อกี้ที่แม่เพ็ญเข้าไปแกก็หอบค่ะเพื่อนๆหน้าแกซีดๆแม่เพ็ญก็จะพยายามดูแลแกเท่าที่ดูแลได้ เพราะว่าแม่เพ็ญมีเวลาค่ะ แม่เพ็ญก็คงจะมาเอ่ยแค่นี้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวคุยกันค่ะ
คุณทุกกำลังใจและโชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ